วันนี้มีเคสใหม่ล่าสุดของพี่เคยแนะนำให้เขากินตั้งแต่ต้นๆแล้วแต่เขาไม่กินพอถึงเมื่อต้นเดือนเขาน็อกเขาเป็นทุกอย่างเป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งความดันเส้นเลือดในสมองเกือบตีบหมอบอกอย่างนี้นอนโรงพยาบาลเกือบ2
อืม
อาทิตย์พอออกมาจากโรงพยาบาลได้ว่าเกือบไม่ได้ออกมาก็เลยว่าถ้าจะกินเจลต้องกินแบบไหนก็เลยต้องบอกว่ากินสีเหลือง2
ค่ะ
ซองแล้วก็สีเขียวอ่อน1 ซองแต่ทีนี้พี่เขาไม่ค่อยมีตังค์ก็เลยบอกว่ามีงบน้อยก็กินน้อยขอให้ได้กินไปก่อนงั้นขอกินเป็นกินวันละซองสีเหลืองซองหนึ่งวันพรุ่งนี้สีเขียวอ่อนกินสลับกันมา ก็ 2-3 วันแรกก็ยังไม่ดีขึ้นเขาบอกว่ายังมึนๆงงๆอยู่ก็เลยบอกเขาว่ามันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันพอมาวันนี้เขาก็บอกตัวเบาขึ้นและหัวก็ไม่มึนงงแล้วเกือบจะเป็นปกติทั้งหมดทุกอย่างแต่เขายังไม่ได้ถึงกำหนดที่หมอจะนัดตรวจอีกทีหนึ่งแล้วทุกคนก็เห็นเราก็ไม่ต้องไปบอกว่านี่เห็นไหมคนนี้เขาตัดสินใจกินแล้วนะเขาดีขึ้นแล้วนะเขาก็เห็นกันเองเลยโอ้ยดีนะมีอะไรที่มันช่วยได้เร็วอย่างนี้ทุกคนก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรอีกแล้วมีอะไรก็มาปรึกษากันได้ตลอดเวลาได้มันก็เป็นการดีที่ว่าไม่ต้องรอให้มีเงินแล้วค่อยกินมีเท่าไหร่กินไปก่อน
อ๋อ อืม อืม
แต่ถ้าไม่มีก็ไปหามาก่อนขอให้จะได้กินมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อกันเล่นที่ว่าจะต้องไปนอนโรงพยาบาลแล้วรอให้รอดมาก่อนแล้วค่อยมารอจังหวะเวลาดีๆค่อยกินไม่ต้องเลยกินแล้วมันก็ดีขึ้นแล้วก็ค่อยแก้ปัญหาเอาทีหลังก็บอกเขาง่ายๆไปอย่างนั้นจ้ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะที่มีทั้งเบาหวานนะคะแล้วก็ความดันแล้วก็เหมือนจะเป็นเส้นเลือดตีบด้วยนะคะก็กินอูมี่นะคะแล้วก็หาสลับกันนะคะวันละ 1ซองนั่นเองนะคะก็
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
หลังจากนั้นประมาณสัก5วันนะคะอาการต่างๆเริ่มดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นมึนหัวนะคะก็ดีขึ้นด้วย
จ้ะ จ้ะ
นะคะก็ขอให้เคสนี้นะคะสุขภาพแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนั่นเองนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.